ออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงนักท่องเที่ยวจีนในเชิงลบเป็นอย่างมากนะครับทำให้สื่อจีนมีการเผยแพร่ภาพวาดการ์ตูนอธิบายคนไทยให้เข้าใจถึงความเป็นมาและวัฒนธรรมของชาวจีนครับ ที่เห็นนี้นะครับเป็นภาพที่สื่อจีนในประเทศไทยวาดการ์ตูนชุดได้โปรดเข้าใจคนจีนจำนวน 26 ภาพนะครับรณรงค์ผ่าน Facebook สถานีโทรทัศน์ไทย CCTV เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับเพื่ออธิบายถึงวัฒนธรรมลักษณะนิสัยของคนจีนในแต่ละภูมิภาคนะครับผมได้เข้าไปดูแล้วนะครับเขาก็มีบอกอย่างเช่นคนจีนเนี่ยมีจำนวนมากมีทั้งคนที่ดีแล้วก็ไม่ได้มีว่าดีไปหมดทุกคนหรือไม่ดีไปหมดทุกคนนะครับแต่ว่าคนจีนเนี่ยชื่นชอบประเทศไทยแล้วก็ชอบอาหารไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะเรียกร้องให้พยายามเข้าใจแล้วก็ถ้าเกิดเห็นอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถตักเตือนให้เข้าใจได้นะครับเพื่อที่จะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็บอกต่อๆกันไปในหมู่ชาวจีนทางนี้เชื่อว่าจีนจะมีสัมพันธภาพที่ดีกับชาวไทยไปอีกยาวนานครับไปดูสถิติกันบ้างนะครับตลอดปี 2558 ครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาประเทศไทยถึง 7.9 ล้านคนนะครับ7 ล้าน9แสนคนหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ 71.14 สร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 376,001 ล้านบาทครับซึ่งการสำรวจระหว่างเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปีที่ผ่านมาครับพบว่าไทยมีนักท่องเที่ยวประเภท FIT นะครับหรือว่า Foreign Individual Traveler นะครับหรือว่า Tourist แบบเดินทางมาด้วยตัวเองเนี่ยนะครับร้อยละ 55.73 เพิ่มขึ้นร้อยละ 81.20 ครับนักท่องเที่ยวประเภทกรุ๊ปทัวร์นะครับหรือว่าเดินทางผ่านบริษัทนำเที่ยวมีสัดส่วนร้อยละ 44.27 ของนักท่องเที่ยวจีนทั้งหมดครับ
ค่ะตัวเลขปีที่แล้วเนี่ยที่พุ่งกันขึ้นมาเยอะก็คือเป็นกระแสด้วยนะคะหลังจากที่คนจีนได้ดูหนังแล้วก็มาถ่ายทำที่เมืองไทยเขาก็อยากจะมาเที่ยวจีนกันมากนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดไปดูถึงตัวเลขทางเศรษฐกิจรายได้ที่นำเข้ามาประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะคะ นักท่องเที่ยวจีนนะคะมีค่าใช้จ่ายต่อคนต่อทริป 46,363 บาทนะคะส่วนแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมก็คือกรุงเทพพัทยาภูเก็ตเชียงใหม่และกระบี่ซึ่งททท.มั่นใจค่ะว่าปีนี้ไทยจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนไม่ต่ำกว่า 59,135 ล้านบาทค่ะขณะที่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ก็เตรียมอำนวยความสะดวกชาวจีนที่จะเดินทางมาเที่ยวที่เชียงรายและเชียงใหม่ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยรถยนต์ผ่านเส้นทาง R3A ด่านถาวรอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่นะคะรวมถึงสายการบินที่คาดจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาไม่ต่ำกว่า1 ล้านคนนะคะ
ครับสำหรับจังหวัดที่เป็นที่ท็อปฮิตของคนจีนเลยก็คือที่เชียงใหม่นะครับมีชื่อติดโผอยู่ใน 10 จุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับปัจจุบันเนี่ยมีสายการบินมาที่เชียงใหม่จากจีนเนี่ยเยอะมากนะครับถึง 9 สายการบินจำนวน 11 เส้นทางบินนะครับจากเมืองใหญ่ๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ชิงตงนะครับมาลงที่เชียงใหม่ซึ่งก็จะมีการรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ
513,560 ที่นั่งต่อปี